สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะคะเด็กๆอยู่กับคุณครูเปรี้ยวคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกับคุณครูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเด็กๆเราก็อยู่ในหน้ากิจกรรมของเราแล้วสำหรับกิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าเปิดป้ายทายคำโดยคุณครูนะคะจะเปิดแผ่นป้ายให้นักเรียนทีละช่อง แล้วให้นักเรียนนะคะทายว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนั้นคืออะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วคุณครูจะเปิดช่องให้เด็กๆแล้วนะคะ คุณครูเปิดแผ่นป้ายมาสองช่องแล้วนะคะ เด็กๆพอจะเดาออกไหมว่ารูปนี้คือรูปอะไร ตอนนี้เปิดให้สี่ช่องแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้ให้เด็กๆทายกันเข้ามาค่ะ ว่าภาพนี้คือภาพอะไร มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ คุณครูจะเฉลยให้เด็กๆแล้วนะคะ และภาพนี้นะคะก็คือภาพของมะระนั่นเองค่ะ เย้ มีคนตอบถูกใช่ไหมคะครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนตอบถูกแน่นอนเลย เด็กๆลองคอมเมนต์มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่ามีคนไหนตอบถูกบ้าง ทีนี้เด็กๆมาดูคำว่ามะระของเราดีกว่านะคะ มะระของเราสะกดด้วยมอม้าสระอะรอเรือสระอะลองสะกดสิคะมออะมะรออะระอ่านว่ามะระแล้วเด็กๆลองดูนะคะว่าคำว่ามะระใช้สระอะไร ถูกต้องแล้วค่ะคำว่ามะระของเรานะคะใช้สระอะนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของสระอะนั่นเองค่ะเด็กๆพร้อมจะเรียนในเรื่องของสระอะหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านออกเสียงสระอะพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรูปร่างหน้าตาของสระอะนั่นเองค่ะ ซึ่งสระอะนะคะ เวลาเราเขียน เราจะเขียนไว้ที่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงสระอะ เราจะออกเสียงว่าอะนะคะ เด็กๆลองออกเสียงคำว่าอะสามครั้งค่ะ อะ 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 โอเค เก่งมากค่ะ สระอะ มออะมะ รออะระ อ่านว่าอะไรคะ มะระ สระอะ ปออะปะ ทออะทะ อ่านว่า ปะทะ ปะทะไม่ดีนะคะเด็กๆ สระอะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ สระอะ กรออะกระ บออะบะ กระบะ
ช่วงหนูน้อยนักอ่าน
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่โบโบจะพาน้องๆมาฝึกอ่านออกเสียงสระอะกัน กอไก่สระอะ กออะกะ อ่านว่า กะ ปอปลาสระอะ ปออะปะ อ่านว่า ปะ จอจานสระอะ อ่านว่า จออะ จะ ดอเด็กสระอะ ดออะ ดะ บอใบไม้สระอะ บออะ บะ พอพานสระอะ พออะ พะ รอเรือสระอะ รออะ ระ คำสระอะไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆฝึกอ่านออกเสียงกันบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเก่งเหมือนพี่โบโบแล้ว เดี๋ยวไปพบกับคุณครูเปรี้ยวต่อเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เด็กๆได้ไปฝึกออกเสียงสระอะกับพี่โบโบมา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดหน่อยสิคะว่า ในสิ่งต่างๆรอบตัวของเรายังมีคำอื่นอีกไหมที่มีเสียงสระอะอยู่ เด็กๆลองสังเกตดูจากภาพด้านบนเลยนะคะคำที่มีเสียงสระอะไม่ว่าจะเป็นคำว่าตะกร้า กระถาง ตะเกียบ กระต่าย หรือจะเป็นคำว่ากระเป๋า คำเหล่านี้ล้วนมีเสียงของสระอะใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิ่งที่อยู่ที่บ้านของตัวเองด้วยนะคะ หรือว่าสิ่งที่เด็กๆพบเจอมีอะไรอีกบ้างที่ยังมีเสียงสระอะอยู่ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆที่กำลังดูคุณครูอยู่ในตอนนี้ ฝึกออกเสียงฝึกอ่านกันทุกคนใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะเพื่อเป็นการพิสูจน์และยืนยันว่าเด็กๆนั้นตั้งใจเรียนจริงๆ คุณครูเลยมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำก่อนที่เราจะไปสรุปบทเรียนกันเรามาดูกิจกรรมนี้ของเราดีกว่านะคะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูจะมีรูปภาพให้นักเรียน สี่ภาพด้วยกัน และมีคำมาให้นักเรียน สี่คำ โดยเด็กๆนะคะจะต้องโยงเส้นระหว่างคำกับภาพให้ถูกต้อง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูให้เวลานักเรียน สามสิบ วินาทีในการโยงเส้นคำกับภาพให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะเด็กๆทุกคนโยงเส้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆระหว่างที่เฉลย เด็กๆจะต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ แล้วก็จำไว้ได้ว่าตัวเองนั้นได้คะแนนทำถูกไปเท่าไหร่ แล้วเก็บคำตอบนั้นเอามาคอมเมนต์ไว้ให้คุณครูด้วยนะคะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เรามาดูที่รูปรถกระบะกันดีกว่าค่ะ กระบะจะต้องโยงไปในวงกลมสีอะไรคะ อ่า สีเหลืองถูกต้องค่ะ สีเหลืองอ่านว่ากระบะ คำว่ากระบะกอไก่และรอเรือเป็นพยัญชนะต้นคู่กันนะคะ เป็นพยัญชนะต้นแบบควบกล้ำนะคะ เป็นคำควบกล้ำ ต่อไป รูปที่สองก็คือรูปของกระทะ กระทะโยงไปในช่องที่เท่าไหร่คะ โยงไปในกรอบสีส้มถูกต้องค่ะ ใครได้สองคะแนนแล้วบ้าง ต่อไปรูปกระเป๋า กระเป๋าโยงไปที่กรอบสี สีฟ้าถูกต้องค่ะ และสุดท้ายรูปตะกร้า เหลือช่องเดียวให้โยงแล้วนั่นก็คือช่องสีเขียวนั่นเองค่ะ อ่านว่าตะกร้านะคะ มีใครได้คะแนนเต็ม สี่ คะแนนจากแบบทดสอบของเราในวันนี้บ้างคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะเด็กๆ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจบวิดีโอการสอนของเราในวันนี้นะคะ เรามาลองสรุปกันอีกสักครั้งดีกว่าว่าสระอะของเรานั้น เวลาที่ใช้ในคำที่ไม่มีตัวสะกด หน้าตาจะเป็นแบบที่เด็กๆเห็นเลย ใช่ไหมคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะจะสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีสระอะได้ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ